สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ วันนี้ผมจะมานำเรียนกล่าวเกี่ยวกับงานที่เพื่อนๆได้มาถามว่า เราปูกระเบื้อง รุ่นใหม่เนี่ยเป็น 40 ซมคูณ 40 ซมนะ ทำไมปูแล้วมันไม่ติดกับปูซาลาเปาเขาบอกมันปูไม่ได้หรอกครับซาลาเปา เพราะกระเบื้องเนี่ยเรามาปูพื้นแล้วยิ่งกลายเป็นการปรับพื้นด้วยเราจะเทปูนหนายังไงแล้วตบเนี่ยมัน ไม่อยู่หรอกครับไม่ติด เราจะทำยังไงผมก็เลยรวมมาตอบเพื่อนๆในคลิปนี้เลยนะครับ คืออย่างนี้เขาเรียกปูแบบขุยหนู ลักษณะพื้นเนี่ยมันจะต่างระดับกันอยู่ปรับระดับเข้ามานะ เรียกกันปูแบบขุยหนู เราก็จะมีการตีน้ำนะ ตีน้ำนี่ให้มันชื้นไปเลยนะให้ชื้นไปเลยครับ น้ำนี่ถือว่าสำคัญที่สุดนะครับ ตีน้ำมันชื้นไปเลยนะแล้วเราก็จะใช้ ทรายหยาบกับปูนซีเมนต์ ผสมกันประมาณ2 ต่อ 1นะคลุกเคล้ากัน แล้วเราก็จะตักไปปรับไปเรื่อยครับ ปรับไปเรื่อย แล้วก็ ปรับไปเรื่อยฮะ เพื่อให้มันแล้วก็ตีน้ำให้มันชื้นหรือไม่เราก็จะผสมในถังนี้ลักษณะขุยหนู กึ่งเปียกกึ่งแห้งเทพื้นปรับไป เสร็จแล้วเราก็ปรับระดับให้ได้นะฮะ ถ้าถึงจะมา เนี่ยปรับระดับให้ได้ โดยการเอากระเบื้องเนี่ย ตบไปก่อน แล้วก็ยกขึ้นมา ถ้าเผื่อมันขาดตรงไหนเราก็เสริม นะแต่ว่า ให้ปูเนี่ยปูกับทรายเนี่ยมันฉ่ำเปียกหน่อย แต่ว่าอย่าให้เปียกมากก็เรียกว่าปูแบบขุยหนูนะฮะ ปูลักษณะเดียวกันกับการปูแกนโต้60 เซนจะใช้ระบบนี้หมดแล้ว ใช้อย่างอื่นทำไม่ได้นะฮะนี่เราได้ปูเสร็จแล้วนะเนี่ยเสียงมันจะแน่นหมดครับ แน่นหมดเลยนี่ข้ามคืนมาแล้ว เสียงแน่นหมดเลยครับ นะและนี่มันนี่เท่ากับปูปรับระดับด้วยพอยกขึ้นมาให้สูง ใช่ไหมฮะฉะนั้นเราก็จะใช้ ลักษณะนี้ครับเอาน้ำ ตีเข้า ของปูนที่เราจะใช้งานนะ แล้วเราก็คลุกไปเรื่อย คลุกไปเรื่อย แต่ถ้าเผื่อมีกระบะใหญ่เราก็คลุกได้เต็มที่ นะแต่ที่นี่เราทำมันอยู่สูงเราก็ทยอยของขึ้นมา ค่อยๆทำไปนะ แล้วก็คลุกไปเรื่อยจนมันดูแล้วเป็นลักษณะขุยหนูมีความชื้น มีความชื้นเราก็จะตีน้ำไปเรื่อย นะตีน้ำไปเรื่อย นะตีน้ำไปเรื่อย แล้วก็ตีไปเรื่อยจนเรียกว่า ดูแล้วเราเห็นสมควรแล้ว ก็จะมาปู แต่ถ้าว่าที่มันพออยู่ชั้นล่างเราก็ใช้กระบะเลย นะ ผสม2 ต่อ 1หรือว่าเราจะใช้ทรายมากกว่านั้นก็ได้ นิดหน่อยแต่อย่าให้จืดมาก จืดมากการยึดเกาะจะไม่ดีอันนี้ที่เราปูเสร็จมาเนี่ย จะแน่นทุกแผ่นเลยครับ แน่นทุกแผ่นแกนิโก้แผ่นใหญ่60 60ก็ใช้แบบนี้ ปูธรรมดาซาลาเปาไม่ติดนะ ผมรับรองว่าไม่ติด อันนี้เราจะแน่นทุกแผ่น แต่การปูแบบนี้มันจะช้าช้านิดนึงแต่ว่าเป็นงานที่ถาวร นะเพราะความสูงเนี่ยเราปรับระดับไปในตัว เสร็จแล้วเราก็ใช้ก่อนที่เราจะ ปรับระดับเสร็จใช่ไหมฮะเราก็จะใช้ แปรงน้ำ ให้กระเบื้องที่มีความชื้นก่อน นะทั้งแผ่นเลย แล้วก็ใช้กาวจระเข้เนี่ย หรือกาวตุ๊กแกอะไรก็ได้แล้วแต่บางแบรนด์ก็จะมีกาวตุ๊กแกอะไรก็แล้วก็ป้าย ผสมแล้วก็ป้าย ไปเลยครับ ป้ายทั้งแผ่นนี่แหละครับ ทีนี้เอาก็ตบจริงแล้ว ตบจริงแล้วตบสนิทเสมอเลยครับตามหัวที่เราเชือกเราดึงเนี่ย ให้เสมอเลย นะเราก็เช็คตามระดับเชือกอะไรเนี่ย มันก็จะเป็นการปูที่ถาวร จะไม่มีการร่อนอีกแล้ว นะการปูแบบนี้ยากมากครับ ค่าแรงปูแบบซาลาเปานี่จะแพงมาก นะ เพราะว่ากระเบื้องรุ่นใหม่จะทำใหญ่ กระเบื้องฟุตตอนนี้ยังไม่ค่อยมีแล้วครับ เข้าไปกระเบื้องห้องน้ำไปเลยจะเป็นแผ่นใหญ่แผ่นใหญ่ นะ แล้วก็ผมเลยนำเรียนว่าการปูกระเบื้องพวกนี้จะต้องละเอียดนิดนึงแล้วมันมีลายพวกกระเบื้องพวกนี้มันมีลาย เราปูเราต้องต่อลายในลักษณะอย่างนี้ครับ จะมีลายหัวมันจะมีลายของมันนะ แต่ถ้าเราปูผิดลายไปมันจะไม่สวยลายมันจะไม่ต่อกัน เนี่ยลายมันจะต่อกัน นะ แล้วก็ผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ ให้เพื่อนๆได้ทราบครับไอการนี้เขาเรียกการปูขุยหนูนะขุยหนู พวกแกนิโต้ใช้แบบนี้หมดนะครับขอบคุณมากครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ